เอาเลยสิครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากลายเป็นความเคลื่อนไหวของทีมสาวไทยที่น่าสนใจแบบสุดๆไปในทันทีครับกระแส ก่อนการแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า จีนคลั่งไคล้สาวไทยแบบสุดๆรวมไปถึงชมพู่แถลงข่าวพูดโคตรดีครับก่อนการแข่งขันเกิดอะไรขึ้นมาดูภาพรวมความพร้อมทั้งหมดก่อนที่สาวไทยของเราจะประเดิมสนามเกมแรกเจอกับโปแลนด์กันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่าได้รับกระแสความสนใจมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราล่าสุดเนี่ยนะครับได้เข้าสู่ โรงแรมที่พักซึ่งถูกรับรองนะครับแล้วก็จะใช้เป็นสถานที่หลักในการแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกที่ประเทศจีนภาพที่เห็นอยู่นี้คือ แฟนคลับจากจีนนะครับที่มาขอลายเซ็นขอรูป ถ่ายรูปนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะครับในขณะที่เดินทางเข้าสู่โรงแรมที่พักประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมก็คือเรื่องราวของงานแถลงข่าวความพร้อมก่อนการแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ซึ่งครั้งนี้เนี่ย ได้ตัวแทนนะครับของแต่ละชาติก็นำโดยทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราที่ส่งพรพรรณเกิดปราชญ์เข้าร่วมงานแถลงข่าวแล้วก็มีทีมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพอย่างจีนนะครับเบลเยียม รวมไปถึงโปแลนด์แล้วก็ฝรั่งเศสแถลงข่าวหลักๆใจความสำคัญนะครับก็เพื่อให้ได้เห็นภาพของความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นก่อนการแข่งขันกระแสเป็นอย่างไรบ้างนะครับภาพรวมที่ประเทศจีนตอนนี้ก็ต้องบอกว่ากระแส วี เอ็น แอล เนี่ยนะครับต้องยอมรับว่า ถูกได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วกันแต่สิ่งที่ผมชอบสุดๆกับงานแถลงข่าวในครั้งนี้แน่นอนนะครับประเทศไทยของเรา ส่งชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับนักกีฬา วอลเลย์บอลหญิงขวัญใจคนไทยเนี่ยเข้าไปร่วมงานแถลงข่าวนะครับแล้วต้องบอกว่าพรพรรณ speak English นะครับเพราะว่าแน่นอนนะครับเป็นการสื่อสารแบบ international นะครับประเด็นสำคัญที่น่าสนใจก็คือการโฟกัส ก่อนเกมที่ไทยเนี่ยจะประเดิมสนามนัดแรกเจอกับโปแลนด์ครับในวันที่สี่มิถุนายนนี้นะครับจะเห็นภาพว่าโปแลนด์เนี่ยส่งโคเรลุกเข้ามานะครับ นะครับคุณป้านะครับก็เรียกได้ว่าโปแลนด์นี่ก็จัดหนักจัดเต็มใน วี เอ็น แอล สัปดาห์แรกแบบสุดๆไปในทันทีซึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับแน่นอนก็คือในส่วนของชมพู่แล้วกันนะครับตัวของพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยบอกว่าไทยอ่ะเจอกับโปแลนด์บ่อยมากในแต่ละปีและทีมไทยเนี่ย พยายามเต็มที่ให้ดีที่สุดเพราะว่าโปแลนด์เป็นทีมแถวหน้าของโลกที่ผ่านมาทีมไทยได้ประสบการณ์ที่มีค่าจากโปแลนด์เสมอแต่สิ่งที่ได้มากก็คือเรื่องของจิตใจ นอกเหนือจากเทคนิคการเล่นจากโปแลนด์ในบางครั้งทีมไทยทำได้ดีแต่บางครั้งก็มีความผิดพลาดที่ต้องเรียนรู้จากโปแลนด์ครั้งแล้วครั้งเล่านี่คือสิ่งที่ชมพู่กล่าวออกมาในงานแถลงข่าวนะครับซึ่งเรียกได้ว่าพูดโคตรดีอ่ะคือแบบถ่อมตัวสุดๆนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้เราทราบนะครับเอาตรงโปแลนด์เจอกับไทยในผลงานดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเมื่อมีโอกาสนะครับก็พยายามทำให้ได้อย่างเต็มที่นะครับก็เป็นสีสันแล้วก็ไฮไลท์นะครับสำคัญก่อนการแข่งขันหนึ่งวันแล้วกันสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะครับที่ทำให้ได้เห็นภาพว่าณตอนนี้เนี่ยอัปเดตสถานการณ์อยู่ในช่วงที่เข้มข้นมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าทางฝั่งของเจ้าภาพอย่างจีนเองเนี่ยก็เรียกได้ว่านะครับให้ความใส่ใจกับทุกรายละเอียดก่อนการแข่งขันมากๆเลยคือหลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมเพิ่งย้ายโรงแรมเข้าสู่ โรงแรมแบบ official ก็อย่างที่บอกว่าเราเนี่ยนะครับเดินทางเราวางแผนไปก่อนที่จะไปเก็บตัวที่ประเทศจีนก็คือปักหลักอยู่ที่สโมสรปักกิ่งแล้วก็ฝึกซ้อมที่นั่นเลยนะครับเพื่อปรับสภาพร่างกายอะไรต่างๆให้ สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับก่อนที่ในวันที่สามเนี่ยก็จะเป็นอย่างเป็นทางการที่เราเนี่ยจะเข้าสู่โหมดการแข่งขันซึ่งก็จะมีโอกาสนะครับในเรื่องของการเข้าไปฝึกซ้อมในสังเวียนหรือสนามการแข่งขันหลักที่จะเกิดขึ้นบอกได้เลยนะว่าเงินนี้เราเตรียมทีมโคตรดีนะครับเรียกได้ว่าทำให้ทีมสาวไทยของเราเนี่ยนะครับไม่มีปัญหาติดขัดอะไรเลยนะครับเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวมากๆเลยทีเดียวไปเก็บตัวไปปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศนะครับได้ ฝึกซ้อมนะครับในสถานที่ที่ยอดเยี่ยมนะครับซึ่งจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับกับการเตรียมตัวในครั้งนี้นะครับก็สาวไทยของเราก็ไร้รอยต่อชัดเจนนะครับเนี่ยอยู่ในช่วงที่เราเก็บกระเป๋านะครับขนของ ย้ายเข้าสู่โรงแรมหลักสำหรับการแข่งขันต้องบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่น่าสนใจนะครับบรรยากาศในทีมต้องยอมรับว่าดีมากนะครับโค้ชออสเองเนี่ยจัดการแล้วก็จัดสรรแล้วก็มีการแชร์ข้อมูลกับนักกีฬาตลอดคือเรื่องของการสื่อสารถือว่าเป็นการสำคัญมากๆสำหรับการทำงานเป็นทีมเนาะซึ่งโค้ชออสเองก็พยายามแชร์แล้วก็บรรยากาศของเด็กๆเองเนี่ยครับก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขนะครับแล้วก็อย่างที่บอกพอโค้ชออสนะครับได้ฝึกคุณเข้ามาช่วยจัดการเรื่อง ที่พักสถานที่ต่างๆเนี่ยมันก็ราบรื่นมากๆเลยทีเดียวนะครับทุกคน happy มีความสุขแบบสุดๆเลยทีเดียวนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมกระแสหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของทีมสาวไทยเรานะครับที่เรียกได้ว่านะครับยังคงทำงานแบบเข้มข้นเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับทุกอย่างมันค่อนข้างจะ ลงตัวแล้วก็ลงล็อกมากๆนี่เป็นบรรยากาศนะครับ ขณะที่จะเดินทางออกจากทางแคมป์ของปักกิ่งนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงของการเข้าสู่ โรงแรมนะครับที่พักแบบ official นะครับซึ่งทาง เจ้าภาพอย่างจีนนะครับมีการจัดสรรให้นะครับเป็นอย่างดีในครั้งนี้นะก็จะเห็นภาพบรรยากาศนะครับสาวๆเองก็ช่วยทีมงานนะครับในการขนอุปกรณ์ต่างๆพอเข้าสู่โรงแรมที่พักครับคุณผู้ชมก็เห็นภาพชัดนะครับว่าแฟนๆวอลเลย์บอลชาวจีนก็ที่เดินทางมาเกาะติดแล้วก็ติดตามนะครับสถานการณ์ของการแข่งขัน วี เอ็น แอล เนี่ยก็เข้ามาขอถ่ายรูปกับบรรดานักกีฬาน้องไก่วิมลรัตนพันธ์นะครับหรือ แฟนคลับนะครับอื่นๆก็เข้ามานะครับขอเซลฟี่ถ่ายรูปนี่ยังไม่ทันแข่งขันเลยนะแต่บรรยากาศค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนี่ฮะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ดูไปยิ้มไปแล้วก็มีความสุขแบบสุดๆไปในทันทีเท่านั้นยังไม่พอนะครับนอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับสาวไทยของเราก็เดินหน้าต่อเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอก ช่วงเวลาการฝึกซ้อมนะครับต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนอกเหนือจากความเข้มข้นฝึกซ้อมในแง่ของแท็กติกกลยุทธ์และวิธีการที่จะใช้สำหรับการแข่งขันใน วี เอ็น แอล แล้วเรื่องของ weight training นี่ทีมสาวไทยของเราชัดเจนนะครับไม่พักเลยนะครับเดินหน้า เล่น weight เข้าฟิตเนสกันอย่างต่อเนื่องครับปิยะนุช แป้นน้อยเพียวอัจฉราพรคงยศนะครับ รวมไปถึงนักกีฬาคนอื่นๆก็เข้า training นะครับนี่ครับออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรนะครับก็เป็นภาพหลายมุมมองนะที่ทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่า สาวไทยเนี่ยนะครับละเอียดในทุกความใส่ใจจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของอาหารการกินนะครับที่โค้ชออสเองก็ย้ำชัดว่าเรื่องอาหารก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าอย่างที่บอกว่าโอ้โหเรื่องของสารกระตุ้นอะไรต่างๆทุกวันนี้มันก็มีตรวจในเรื่องนี้อย่างชัดเจนก็เน้นนะครับเรื่องของสถานที่การฝึกซ้อมนะครับก็ได้รับความดูแลนะครับจากทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลของจีนรวมไปถึงปักกิ่งที่จัดหนักจัดเต็มนะครับดูแลอย่างเต็มที่แล้วก็เรียกว่าสถานที่การซ้อมเขาสุดยอดมากๆเลยนะแต่อันเนี้ยถ้าผมสังเกตเนี่ยน่าจะเป็นสถานที่ official ของทางฝ่ายจัดการแข่งขันเพราะว่าเราก็จะเห็นป้ายของ วี เอ็น แอล นะครับที่ติดอยู่เป็นระยะนะครับก็เข้าสู่โหมดการแข่งขันอย่างเต็มตัวซึ่งมาวิเคราะห์ณจุดๆนี้นะครับยอมรับเลยว่าดูจากนักกีฬาดูจากบรรยากาศของทีมดูจากเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมาครับว่าทีมสาวไทยของเรางวดนี้พร้อมมากๆจริงๆพร้อมแล้วยิ่งดูยิ่งแอบยิ้มมีความสุขนะครับนักกีฬาเองก็อยู่ใน อารมณ์ และความรู้สึกที่อยากเล่นนะครับอยากที่จะ เรียกว่าพิสูจน์ตัวเองให้ได้อย่างเต็มที่ประกอบกับนะครับในสัปดาห์แรก อย่างที่เรารู้เราทราบกับโปรแกรมที่ประเทศจีนที่ปักกิ่งเนี่ย บอกได้เลยนะครับว่าได้ลุ้นนะครับนอกเหนือจากเกมที่เราจะเปิดสนามเจอกับโปแลนด์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเกมกับเบลเยียมเอยหรือแม้กระทั่งเกมกับทาง ฝรั่งเศสนะครับตุรกีตุรกีเองก็ขาดแกนหลักไปพอสมควรนะครับสาวไทยของเราก็อยู่ในช่วงที่มุ่งมั่นแบบสุดๆนะครับที่จะพยายามนะครับทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับย้ำโปรแกรมกันอีกรอบนะครับสำหรับ วี เอ็น แอล สัปดาห์แรกนะครับวันที่สี่มิถุนายนนี้นะครับทีมสาวไทยของเราก็จะเจอกับโปแลนด์ก่อนนะครับจากนั้นในวันที่ห้าก็จะพบกับเบลเยียมนะครับต่อจากนั้นเนี่ยจะลงสนามเจอกับทางด้านของตุรกีแล้วก็ปิดโปรแกรมด้วยการพบกับฝรั่งเศสนะครับก็มาติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทีมสาวไทยของเราและกันนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือ อัปเดตวอลเลย์บอลหญิงนะครับประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ